อืม พอยคัก เกิดอยู่ในน้ำ เฮ้ย ปวดหัวอยู่มาเกิดอยู่ในน้ำบ่นี่แม่ เฮ้ยคือหน่อไม้ฝรั่งอีหลี แม่นความเพิ่นว่า มาขึ้นอยู่ในน้ำ ปีแรกเลย Nookao กินนี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเจอกันกับ Nookao อีกแล้วพี่น้อง Nookao ว่าจะพาพี่น้องมาเก็บ ผักป่าเก่าละค่ะ Nookao จะพาพี่น้องมาเก็บอยู่ ติดบ้านค่ะพี่น้อง อยู่ในป่าหน่อยๆเนาะ ส่วนทางนั้นก็จะเป็นสนามบอลค่ะ แล้วก็จะเป็นถนนเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่บ่มี อ่าผู้ใดย่างเข้ามาเนาะ ค่ะ ก็เป็นป่าที่ Nookao เคยเก็บหญ้าตั๊กแตนล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้หญ้าตั๊กแตนก็ตะปอตะแปอยู่ค่ะท่านในพ่อเก็บเนาะ Nookao ว่าจะพาพี่น้องมาเก็บ ไอ้ตระกูลเดียวกันกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะพี่น้อง Fierweed ค่ะพี่น้อง เอิ่นยากจักหน่อยเนาะ นี่ก็จะมีผักติ๋วฝรั่งพร้อมเลยพี่น้อง แต่ว่า Nookao ท่านในภาพพี่น้องมาเก็บดอกค่ะ มาพ่อไว้กับพี่น้องมาเลาะมือเนาะมีแต่ยอดอวบๆมีแต่ยอดอวบๆงามๆนะทางปุ่นพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเมืองเนาะงามค่ะค่ะถามมาเก็บน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ถ้าจะให้มึงก่อนค่ะพี่น้อง
ลักษณะของเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ปุ่นนะ ไฟเออเวทค่ะพี่น้องก็จะ ที่แบบกินได้ก็จะประมาณนี้ค่ะแต่แบบที่กินบ่ได้ก็คือไข่ไข่คู่แฝดนะคะพี่น้องจะเป็นขนค่ะจะมีขนขึ้นเนาะแต่ว่าอันนี้เฮากินได้ค่ะพี่น้องแล้วมึงเพิ่นอ่อนนี่ล่ะ เด็ดไปก่อนเลยค่ะ อุ้ย เดี๋ยว Nookao จะพาไปเอาอยู่ในน้ำค่ะพี่น้องไปเกิดอยู่ในน้ำพร้อมเด้อพี่น้องทั้งคุณ มาสะอ่อนแท้พี่น้องเว้ย ฮะ พุ่นน่ะเสียงหักแน่ อ่อนๆ นี่นะคะ มันงามหลาย เดี๋ยวเราไปเอาในน้ำแล้ว Nookao จะพามึงในน้ำ พี่น้องมีแต่แนวเดียว เฮ็ดซึบลืบอยู่ งามคักงามแน่ พุ่นน่ะ เอาบ่นี่ อ่อนคัก อ่อนแฮง ว่าจะมาเอาอยู่ในน้ำแต่เด้พี่น้องเอ้ย มึงในอยู่ในน้ำนี่ล่ะ เอาเลยค่ะพี่น้องเอา อืม พอยคัก เกิดอยู่ในน้ำ เฮ้ย งามงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพามาทางนี้ อ้วนรัวอยู่มาเกิดอยู่ในน้ำบ่นี่แม่ เฮ้ย อุ้ย หนึ่งใส่ปลาเป็นตาแสบแท้ อืม มึงน่ะ ใส่กระตาไว้ เรียกเอาเลย มึงน่ะ ใกล้บ้านกันเดียวนี่ บ้าน Nookao กะนั่น ขามเป็นทั้งนั้นล่ะพี่น้องขามป่านี่ป่าน้อยๆผักกินหลายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮามาหาเก็บ อีกเนาะมึงเนี่ย เสียงหัก เฮ้ย เฮ้ยคือหน่อไม้ฝรั่งอีหลี แม่นความเพิ่นว่า มาขึ้นอยู่ในน้ำ ปีแรกได้ Nookao กินนี่ เฮ้ยมีแต่หยอมงาม เอาหยอดอัว เรียกเอาเลยตอนนี้พี่น้อง หาเรียกเอาหนองามๆ อืม สะอ่อนเด้ มึงแหน่พี่น้องเอ้ยงามคัก ใส่บูทมาพร้อมเด้นี่ ใส่บูทมาพร้อม หูว่าเจ้าของจะได้ลงน้ำ งามคัก เอาไกลๆกัน ฟังเสียงหักเด้อพี่น้องเปาะๆเลย อืม พูดนะ แบบกินบ่ได้จะมีขนค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ แบบกินบ่ได้ลำลำต้นเพิ่นจะมีขนค่ะ อืม สะอ่อน แล้วมึงแหน่พี่น้องเอ้ยสั่งบ่เกิดไว้อยู่เมืองไทยเนาะ สั่งบ่เกิดอยู่เมืองไทยแท้เฮาสิได้กิน เฮ้ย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  งามคัก สะอ่อนเด้บัดนี้ เฮ้ย อุ้ย งามคัก หักเป๊ะๆเลย ก่อนที่จะกิน Nookao ก็ศึกษามาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ศึกษามาเรียบร้อยแล้ว หาแต่ยอด ที่ท่านในใบท่านในโป่งปานใด นี่ค่ะ ก็พอได้อยู่มั้งนี่ พอได้อยู่ คน เสียงหัก เฮ้ย คือหน่อไม้ฝรั่งอีหลี งามคัก ปานหน่อไม้ฝรั่งคือเพิ่นว่าตัวนี้ เฮ้ยเสียงหักเลยพี่น้อง มีแต่แนวเดียว เฮ้ย น่ะ สอน เอาแค่พอกินนะพี่น้อง เก็บแค่พอกินพอ อยู่ใกล้บ้านเฮาดอก ตระกูลหน่อไม้ฝรั่ง ไฟเอเวท สอนเด้ สามหน่อนาง <laughs> เอาหน่อยหน่อยก็เอาแต่แห่งอ่อนเนาะ นี่พี่น้องหญ้าตะกแตนเฮา นี่ หญ้าตะกแตนเฮาท่านไหนใหญ่อยู่ เดี๋ยวเฮาจังมาเก็บเอาเอาตรงนี้ ยุ่มนี่ก็จะได้พอดีแล้วพี่น้องพุ่นนะ ขึ้นเฮ็ดซึบลืบอยู่ พอเอาพอดีเลยบ่แก่ดอก เดี๋ยวเฮามาเก็บน้ำกันค่ะพี่น้อง เฮ้ย แกงส้มสิแซ่บอยู่บ่ ต้นนี้แก่แล้วบ่แก่ดอกแต่ว่าบ่เอา เลือกได้เลยตัวนี้ อ่อนอ่อนอ่อน เลือกเอานอนอ่อนนะพี่น้องนะ เฮ็ดสิบลืบอยู่พี่น้อง เฮ้ยเฮ็ดสิบลืบอยู่ ทางนี้ล่ะบัดใด Nookao ลืม ลืมหม่อง มาเกิดอยู่ในน้ำ เฮ้ย งามคัก เกิดอยู่ในน้ำอย่างงามเลย เฮ้ย งามแต่ละพี่น้อง สะอ่อน สะอ่อนนี่ เกือบพอเห็น เสีย มองนี่ล่ะ Nookao มือไว้แต่ว่ายังลืม กองไว้ก่อนเนาะ กองไว้ก่อน มาเกิดอยู่ในน้ำปะเนี่ยหักเอาหักเอาเลยเฮาสิได้ไปบ้านมาอวบแท้แล้วมึงต้นเนี่ยมึงพี่น้องเห็นบ่พูดนะเสียงหักอะเพียยังเลี้ยวคักงามคักพี่น้องดูนี่สะอ่อนหักเลยบ่เบาดูหักเลยอึ๊บอืมเปียเพิ่นมาลีอยู่เปียวางไว้ก่อนแล้วมึงพี่น้องเพิ่นมาลีอยู่นี่นะเห็นปะดีต้นไม้หักเพลินเลยค่ะโอ้งามคักใส่ไว้ค่ะพี่น้องใส่ไว้ฟื้อโถงามคักแท้สะอ่อนแท้พี่น้องมึงไงอ่อนเอเล่ลงแน่เอาไปลวกกินกับป่นเพิ่นว่าผัดใส่น้ำมันหอยกระแสบไอพี่ปลาช่องช่องใหญ่เพิ่นว่าเอาไปหนึ่งใส่ปลาพะนะเพิ่นว่าพี่น้องไปหนึ่งใส่ปลาตำเจียวเนาะน้องขาวเห็นนอนหน่อยๆอยู่นี่อยู่ใส่ละจะเอาเสียดายพะนะเสียงหักเฮ้ยสะอ่อนเด้อืมของแสบฟินแลนด์พี่น้องผักป่าผักป่าฟินแลนด์ค่ะเฮ้ยตาแสบคักแท้กำลังขึ้นออกจากน้ำเลยนะพี่น้องเฮ้ยขึ้นจากน้ำใหม่ๆเลยเดี๋ยวเอาไปเลาะนี่เขาติเอาดีว่าพี่น้องสองหยอดนี่สบางามคักแท้หักเอาซะจะได้แล้วไปพี่น้องหมู่ทางนี้ก็หลายฝั่งคลองนี่หลายคือกันขอซะด้วยถาดเอ้ยขอซะเอ้ยมึงนอนนั่นเลยพี่น้องเอ้ยมึงนอนนั่นแน่เออกลุ่มนี่ไหมเออพี่ไก่บ่ทันได้กินเลยพี่น้องหูอยู่ว่าเป็นผักกินเนาะแต่ว่า Nookao ก็บ่ทันได้กินค่ะเพิ่งมากินปีนี้แหละค่ะนะเฮาได้งามคักบ่พี่น้องคือโถงามคักเฮ็ดอัวรัวอยู่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้เกิดปันหน่อไม้เกิดปันหน่อไม้ มาสิกลับบ้านก็เลยหักเพิ่นเลย เอาอีกก่อน ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วค่ะพี่น้อง หากินช่วงยามค่ำ Nookao ยามเว้นบ่กล้ามาอยากอายเพิ่น อยากอายคนต่างชาติ หากินช่วงกลางคืนเอา ช่วงกลางคืน เวลาเนี่ยช่วงเข้าหน้าร้อนกะช่วงกลางคืนกะสามทุ่มก็ทันได้ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย มาหากินช่วงนี้ค่ะ ผักโปะๆดีดี เฮ้ย เอาเลย เดี๋ยวมึงนอนนี่ไงพี่น้องเปิดหญ้าออกก่อน มึงนอนนี่แน่ อืม นอเท่านี้ล่ะพอดี Nookao ว่า อือ ผักป่าเฮา น่ะ เฮ้ย สะอ่อนแต่ละบัดนี้พี่น้องเอ้ย คุณน่ะแม่นเบิดเลย แม่นมันเลยเลือกเอาบัดนี้พี่น้องเลือกเอา อืม คุณน่ะ พี่น้องมึง Nookao ให้มึงนอนนี่ มึง นอนงามคักอือ สะอ่อน สะอ่อนแห้งสะอ่อนแห้ง มิตา เดี๋ยวพี่สาวพอดีว่างั้น <laughs> เพิ่นเลิกงานพี่จุ๋ม ทำอะไรวะสัน พี่น้องเอ้ย หญ้าตะกะแตนเฮา บ่แม่นคลิปเฮายาวติพี่น้องน้องเห็นบอลกำลังขึ้น นี่ กำลังขึ้น หักเอากัน โอ้ย กำลังขึ้นกำลังขึ้น ยอดน้อยๆนี่ละแซ่บ อืม เสียงน้ำไหลพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เฮาอยู่ใกล้คลองค่ะ เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาได้พี่น้อง ค่ะจะได้เฮาพ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Nookao กะจะจบแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Nookao กะกราบขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมมึง Nookao เนาะแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Nookao เนาะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ Nookao แบบนี้จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ Nookao กะจะบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย